วาไรตี้ db22 ภูมิใจเสนอ นักล่า กระโหลกดำ ก่อนชมคลิป กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ 18 นาฬิกาของวันรุ่งขึ้น จักรภพก้าวออกมาจากห้องทดลองของเขาด้วยหน้าตาที่ผิดแผกไปจากเดิมเป็นคนละคน แทนที่เขาจะมีใบหน้าอันหล่อเหลาเหมือนเดิมด้วยผงฝุ่นและน้ำยาทางเคมีตลอดจนวิกผมที่จัดไว้อย่างแนบเนียนใบหน้าของร้อยตำรวจโทหนุ่มก็คือใบหน้าของนายสมานคนขับแท็กซี่ที่สิ้นชีวิตไปเพราะน้ำมือของเขานั่นเอง แท็กซี่ดัตสัน1200ค่อนข้างใหม่ของนายสมานที่ถูกลักพาเอามาด้วย แล่นไปจอดที่หน้าบริษัทคามิงทรานสปอร์ตอย่างช้าๆเพราะโพล้เพล้ใกล้ค่ำแล้วยามเอาไฟฉายมาส่องดูพอเห็นหน้าและใบขับขี่ที่นายตำรวจหนุ่มยึดเอามาจากนายสมานส่งให้ดูประตูใหญ่ก็เลื่อนออกให้ผ่านเข้าไปอย่างง่ายดาย จักรภพจอดรถที่ลานจอดรถของบริษัทขณะนี้มีรถยนต์นั่งส่วนบุคคลจอดอยู่แล้ว4คัน เขาเดินขึ้นไปบนตัวตึกยังไม่ทันจะผ่านประตูเข้าไป ชายร่างสูงผอมสองคนก็ปรากฏตัวออกมาคนหนึ่งสะพายปืนยิงเร็วกระชับแน่น ไงหมาน หายไปไหนแค่ 2-3 วันน่ะขอโทษนะเว้ยกันต้องค้นตัวแกนิดหน่อยอ่ะ มันก็ไอเรื่องระเบียบรักษาความปลอดภัยเจ้าหน้าที่นั่นละวะเอาหันมา จักรภพหมุนตัวไปรอบๆปล่อยให้ยามทั้งสองคนตบที่เอวตะโพกหน้าอกลูบตามแข้งขาทั้งสองข้างจนแน่ใจว่าไม่มีอาวุธร้ายติดตัวมาแน่ก็พยักหน้าอนุญาตให้ผ่านเข้าไป ห้องโถงใหญ่นั่นแหละกำลังอยู่กันครบเชียว นายตำรวจในคาบร่างของสมุนนักค้าเฮโรอีนเดินตามสบายเปิดประตูห้องโถงใหญ่เข้าไปแล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิม ในห้องนั้นมีคนอยู่แล้ว5 คน 4 คนนั่งบนเก้าอี้ไม้ธรรมดาแต่อีกคนหนึ่งซุกกายอยู่บนโซฟาหลังโต๊ะทำงานตัวใหญ่ อายุอานามดูจะแก่กว่าคนทั้งสี่มากเกือบจะ50 ปีแล้วแต่ยังไม่ถึงกับอ้วนลงพุงสูงและท่าทางยังแข็งแกร่งตีนผมมีสีเทาจางๆปากกว้างริมฝีปากเรียวบางดูซีดเผือดเกือบจะไม่มีสีเลือด เขาคนนี้ควรจะเป็นนายเทิดชายมากยิ่งกว่าใครๆพอเห็นจักรภพเดินเข้าไปเขาวางบุหรี่ลงบนที่เขี่ยอย่างไม่สนใจ ชายหนุ่มซึ่งอยู่ในหุ่นของนายสมานยกมือขึ้นเกาต้นคอเพื่อให้แน่ใจว่าด้ามของปืนพกขนาดเล็กบราวนิ่งออโตเมติก.25ยังเสียบอยู่อย่างมิดชิดด้านในถัดคอเสื้อเชิ้ตหนา นายตำรวจหนุ่มรีตาเล็กน้อยขณะเดินเข้าไป ชายทั้งห้าจับตาดูไม่วางขณะที่ชายหนุ่มไปหยุดนิ่งห่างจากคนที่นั่งอยู่ริมนอกเพียงเล็กน้อย ว่าไงวะหมาน มาเอาอะไรอีกอ่ะ จักรภพเพิ่งจะรู้สึกว่าตัวเองพลาดไปถนัดใจ ในขณะนี้หน้าที่ของโซเฟอร์ที่เขาอุตส่าห์ปลอมแปลงอาศัยคราบมาไม่มีประโยชน์ต่อไปแล้ว แน่นอนทุกคนในที่นี้ต้องเกิดความสงสัยว่าเพราะอะไรเขาจึงบุกบั่นเข้ามาอีก เหลือหนทางเดียวเล่นงานมันให้อยู่หมัดเสียเลยแล้วค่อยหาความจริงต่อไป เขาก้มลงกระชากคอเสื้อของเจ้าคนที่นั่งริมสุดคนนั้นดึงลอยขึ้นมา มือขวาช้อนที่ตะโพกและด้วยพลังอันแข็งแกร่งผิดมนุษย์ จักรภพยกร่างสูงใหญ่ของชายผู้นั้นทุ่มโครมลอยข้ามโต๊ะทำงานตัวใหญ่ไปกระแทกกระร่างของนายเทิดชายอย่างจัง เก้าอี้ตัวงามนั่นหงายผลึ่งลงไปร่างทั้งสองคนลงไปกองคลุกคลักอยู่บนพื้น จับมันไว้ให้ได้จับมัน ประมุขของทุกคนในซ่องโจรบรรดาศักดิ์แห่งนี้โวยวายออกมาแม้ขณะแหกปากเอตโรลั่นหมอนั่นยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งว่าเหตุการณ์ที่อุบัติขึ้นนี้เป็นความจริงไปได้ยังไง ไอ้เจ้าหมานคนนี้มันเกิดบ้าบอคอแตกอะไรขึ้นมา ใช่มันไหมแต่มองเท่าไหร่มันก็ไอ้นายสมานลิ้วล้อชัดๆแววของเสือร้ายยังไม่จางหายไปจากเสือเฒ่าเทิดชาย เขาผุดลุกขึ้นอย่างว่องไวราวกับอายุอ่อนกว่าขณะนี้สัก10 ปี ผวาไปดึงลิ้นชักโต๊ะทำงานออกล้วงเอาปืนพกสั้นออโตเมติกลามา9 มิลลิเมตร ออกมาพลางสาดกระสุนเข้าใส่จักรภพขณะที่เขากำลังโผนเข้าทิ้งหมัดขวาอัดตูมเข้าใส่ร่างของเจ้าวายร้ายที่เหลือซึ่งกำลังผวาเข้าต่อกรกันได้ตำรวจหนุ่มด้วยกำปั้นหลุนๆในทันที กระสุนถากไปกระทบกับผนังเสียงดังสนั่น และวินาทีนั้นเองจักรภพกระตุก.25กระบอกเล็กของเขาออกมาเขาก็เหนี่ยวไกกดเปี้ยงเขาที่จะคนร่างกำยำที่ชักรีวอลเวอร์กระบอกสั้นออกจากเอว ลูกกระสุนจากมือของนายตำรวจหนุ่มรูปหล่อจมมิดเหนือดั้งจมูกของมันจนหน้าสะบัดไปด้านหลังหงายท้องตึงไปทันที จักรภพครานหนีกระสุนจากนายเทิดชายออกไปจากห้องเสียงปืนระเบิดซุ่มๆตามมาอีก 2-3 นัดอีกในราว30 ฟุตก็จะถึงประตูห้องโถงด้านนอก แต่เสียงยามประตูวิ่งตึกตักเข้ามามันคงจะได้ยินเสียงปืนพอโผล่ธรณีประตูเข้ามาได้ก็ส่ายหน้าล็อกแลกและหมอนั่นก็เจอภาพที่ไม่อยากมองเห็นเข้า จักรภพกำลังถือปืนคูเข่าอยู่เจ้านั่นก็กลาดปังปังปังเข้ามาด้วยM1 กระสุนที่ยิงด้วยความรีบร้อนถากศีรษะนายตำรวจหนุ่มไปอย่างหวุดหวิดเขาเหนี่ยวไกปืนในมือเป้าหมายคือหน้าท้องของมันพอกระสุนระเบิดปังเจ้านั่นก็ยกมือกุมหน้าท้องปืนร่วงลงบนพื้นหน้าบิดเบี้ยวเยเกขณะที่ร่างของมันก็รูดลงกองลงเหยียดยาว เขาพุ่งปราดเข้าไปคว้าคาบินของมันมาถือไว้อย่างรวดเร็ว และด้วยท่าที่กำลังนอนคว่ำจักรภพพลิกตัวหงายขึ้นนิ้วสอดอยู่ในโก่งไกลลั่นกระสุนปืนในมือพลูไปยังประตูที่เขาวิ่งผ่านออกมาเพราะเดาเอาว่าในวินาทีนั้นคนที่เหลืออยู่ในห้องคงจะพลูตามออกมาได้จังหวะพอดี การเดาของเขาได้ผลเกินคาดเพราะเม็ดตะกั่วที่สาดออกมาจากปากกระบอกอาร้อนจากของคาบินในมือส่งร่างของชายสองคนที่ถลันออกมาผงะหงายกลายเป็นผีไปทันควัน สิ้นเสียงปืนทุกสิ่งทุกอย่างรอบกายเกิดความเงียบสงัดขึ้นมาทันทีณบัดนี้เสียงที่ยินคือเสียงของเรือขนาดใหญ่ที่กำลังใช้จักรแล่นอยู่บนผิวของเจ้าพระยา นายตำรวจหนุ่มยกหลังมือขึ้นเช็ดเหงื่อที่ย้อยมาตามขมับนึกเจ็บใจตัวเองที่บุ่มบามเข้ามาถึงในบริษัทแห่งนี้แล้วแทบจะไม่มีผลอะไรเลย ตัวการที่ต้องการจะมาซักไซ้เอาความจริงก็โดนกระสุนนอนแถกเหงือกตายไปแล้ว นายตำรวจหนุ่มเกาหัวด้วยความผิดหวังเขาเดินช้าๆออกมาทางด้านหน้าโรงงานซ่อมรถที่ติดกับออฟฟิศใหญ่ยังไม่ทันพ้นเงามืดเสียงตะโกนห้าวๆก็ดังลั่นมาจากมุมอีกด้านหนึ่งของตึกเป็นภาษาจีนชัดเจน ได้ตัวมาหรือยังเจ้านาย จักรภพรีบชะงักเท้าที่กำลังจะย่างออกไปยกมือที่ถือปืนขึ้นป้องปากตะโกนตอบไปด้วยภาษาเดียวกันเออได้แล้วเอ็งมานี่ทีสิ เจ้าคนที่ตะโกนโวกเวกออกมานั่นคือสมุนตัวสุดท้ายที่ยังมีชีวิตอยู่ณสำนักงานแห่งนี้ ชายหนุ่มรู้ตัวดีว่าถ้าอยากจะได้ถ้อยคำอะไรที่เป็นประโยชน์ก็เจ้าคนนี้แหละที่จะเป็นปากสุดท้ายที่จะอ้าบอกเขา ถึงยังไงก็ต้องไว้ชีวิตมันและเค้นหาความจริงให้ได้ว่าฝิ่นหรือเฮโรอีนจำนวนมหึมานั่นอยู่ที่ไหนกันแน่ นายตำรวจใจเพชรหลบวูบเข้ากำบังมุมตึก ในขณะที่ร่างล่ำสันเป็นมะขามข้อเดียวของชายจีนคนนั้นวิ่งหน้าตั้งตรงเข้ามา พอถลันผ่านจักรภพก็จิกผมมันไว้เต็มเหนียวกระแทกปากกระบอกปืนกดหมับเข้าที่ต้นคอพูดเน้นไรฟันออกมา อยู่เฉยๆไม่งั้นคอหอยทะลุ ดูเหมือนมันจะมีแววฉลาดอยู่บ้างเพราะไม่ได้รนต่อสู้ปล่อยให้จักรภพปลดออโต้.45ในมือของมันออกมาอย่างง่ายดาย มันพยายามจ้องดูหน้าเขาด้วยความฉงนสนเท่และตะกุกตะกักถามออกมา นายเป็นใคร สิงห์หนุ่มยิ้มกระแทกปากกระบอกปืนกดหนักลงไปอีกใครก็ได้ที่ฆ่าลูกพี่เองซะละแต่ก็บอกกล่าวก่อนนะว่ากันน่ะไม่ชอบคนโกหกตอแหล ฝิ่นทั้งหมดเก็บไว้ที่ไหน มันตาเหลือกเมื่อมองเห็นหน้าผู้แย่มันด้วยปืนถนัด เรือครับอยู่บนเรือ ชื่อเรืออะไร สีลุงจอดอยู่เยื้องท่าราชวงศ์นี่ไปเองครับ ผมรู้แค่นั้นไอ้ตายโหงตายห่าเสียว จักรภพรู้ว่าอย่างน้อยมันก็เป็นความจริงแต่เขาจะต้องการมากกว่านั้นมือจึงง้างนกปืนขึ้นเสียงดังกลิก เอ็งโกหกไอ้ลูกหมาเตรียมตัวตายเหรอ โอ้ยอย่ายิงผมพูดความจริงฝิ่นอยู่ในกระสอบข้าวโพดมันได้แดงขนไปบนเรือเรียบร้อยแล้วเหลือจะออกไปฮ่องกงมาเรือนนี้ ให้พระแก้วพระกาฬผ่านชีวิตผมเถอะไม่ได้โกหกเลยสักนิดเดียว แน่ใจว่ามันสารภาพออกมาอย่างหมดเปลือกเพราะความรักตัวกลัวตาย จักรภพรู้ดีว่าทุกคนในที่นี้ย่อมจะรู้เห็นการเคลื่อนย้ายของหนีกฎหมายพวกนี้อย่างไม่ต้องสงสัย5 นาทีต่อมาเขาก็เดินมาเปิดประตูรถแท็กซี่คันที่ขับมา บนพื้นถนนคอนกรีตมีร่างของเจ้าเตี้ยผู้กลัวตายนอนเหยียดยาวสิ้นสติสมประดี พอด้ามของเจ้าออโต้กระบอกคืนที่ยึดมาจากมันแน่ใจว่าอีกร่วม 2-3 ชั่วโมงมันจึงจะฟื้น จักรภพขับรถกลับมาถึงบ้านพักล้างหน้าล้างตาถอดคราบของโซเฟอร์เคราะห์ร้ายผู้นั้นออก นายผันชงกาแฟร้อนๆมาให้ชายหนุ่มของเขาถึงโซฟาเอ่ยขึ้นอย่างนอบน้อม เป็นไงครับได้ความหรือเปล่า มือพิฆาตหนุ่มอ้าปากหาวและบิดตัวไปมาช้าๆไล่ความเมื่อยขบ ได้สิ แต่ว่ากว่าจะรู้เรื่องกันน่ะซัดกันยิ่งกว่าหนังญี่ปุ่น ดีแต่ว่าพกไอ้กระบอกจิ๋วนี่ไปด้วยไม่งั้นสวัสดีแน่ๆ พวกมันแต่ละคนน่ะสู้หัวชนฝาทั้งนั้นน่ะ แต่พรุ่งนี้จะไปทำงานไหมครับ เอ้าถามทำไมเป็นตำรวจมันก็ต้องไปทำงานสิ คืนพรุ่งนี้ค่อยจัดการของมันรออยู่ในเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยานี่เองยังไม่ต้องออกไปไหน วิเศษเอาผมไปด้วยนะครับ จักรภพสั่นหน้า อย่าเลยเฝ้าบ้านเถอะนี่คุณแม่โทรมาหาอีกหรือเปล่าตอนฉันไม่อยู่ ไม่ครับท่านไปงานกาชาดคุณหญิงต้องไปคุมร้านขายของสมาคมสตรีสงเคราะห์ตลอดงาน โล่งใจไปพอมีเวลาไม่ต้องเข้าเฝ้าสบายสบายสักพัก <laughs> ที่กรมตำรวจตอนเช้าที่แผนกยาเสพติดเฮโรอีนมีนายตำรวจเดินกันขวักไขว่จักรภพมองด้วยความสงสัยเพราะตามธรรมดาแผนกนี้ค่อนข้างจะเงียบเชียบกว่าที่อื่นๆเดินไปตามพันตำรวจตรีนายหนึ่งที่ยืนสูบบุหรี่อยู่หน้าห้อง อะไรพิเศษเหรอครับรองทวัฒน์ อ๋อหมวดไม่มีอะไรหรอกทางเบื้องบนสั่งมาวันนี้ให้เอาเฮโรอีนของกลางที่จับได้ไปเผามากหน่อยตั้งเกือบ10 โล นั่นมันตั้งหลายล้านเชียวนะ ใช่แต่ของพันเนี่ยมันก็ต้องเผาทั้งนั้นแหละ เสียดายก็ทำไงได้อะ ใครคุมไปครับ สารวัตรยุทธนาน่ะ เผาที่ไหนอะ ในห้องครัวโรงพยาบาลตำรวจเรานี่เองนะ นักล่า กะโหลกดำ ชื่อของพันตำรวจตรียุทธนาสมรภาค แวบขึ้นมาในสมองของจักรภพเขาจำได้ว่านายตำรวจผู้นี้คือญาติของนายพันตำรวจเอกวีระหาญวุฒิไกรพงศ์ นายตำรวจใหญ่ที่เขาติดตามพฤติการมาทุกฝีก้าวนั่นเอง เป็นไปได้ไหมที่พันตำรวจเอกวีระจะส่งเด็กของเขาคนนี้เข้ามาอยู่ในแผนกทำลายยาเสพติด แต่คิดไปอีกทีอาจจะเป็นการมองคนในแง่ร้ายไปเปล่าๆในเมื่อพันตำรวจตรีคนนี้ได้ชื่อว่าเป็นนายตำรวจมือสะอาดคนหนึ่งในกรมตำรวจไทยจักรภพก็อดไม่ได้ที่จะติดตามไปดูให้แน่ใจ เขาลงมายืนเตร่อยู่ข้างล่างรอจนตำรวจชั้นผู้น้อย2 คนช่วยกันแบกลังสีน้ำตาลเดินมาที่ฟอร์ดตู้ตาโล่ที่จอดอยู่หน้าตึก โดยมีพันตำรวจตรียุทธนากับนายตำรวจยศพันโท2 คนเดินขนาบข้างเข้ามา อย่างน้อย2 คนนั่นก็คงจะเป็นกรรมการรับรู้การเผาเฮโรอีนในครั้งนี้ คนทั้งหมดก้าวขึ้นไปนั่งบนรถคันนั้นและมุ่งขับตรงไปยังโรงพยาบาลตำรวจจักรภพรีบเปิดประตูตรงไปที่ปอร์เช่สปอร์ตสีน้ำเงินเข้มของเขาขับตามไปห่างๆ ถึงที่หมายคณะตำรวจชุดนั้นก็แบกเฮโรอีนในกล่องเดินไปยังอาคารซึ่งเป็นโรงครัวมีนายตำรวจชั้นสัญญาบัตร3 คนเดินคุมไป คนทั้งหมดหายไปในตึกหลังนั้น จักรภพสาวเท้าตามไปอีกอย่างกระชั้นชิดแต่พอถึงประตูห้องแรกด้านหน้าจ่านาย10 คนหนึ่งก็เดินออกมาขวางแล้วถามอย่างสุภาพหมวดจะไปไหนครับ ขอเข้าห้องน้ำหน่อยมาธุระทางนี้พอดีฉุกเฉินจังจ่า ห้องน้ำต้องไปทางปีกซ้ายอาคารโน่นครับทางนี้เข้าไม่ได้ครับเฉพาะชั่วโมงนี้ มีอะไรกันเนาะ เขาทำไม่รู้ไม่ชี้ ผมก็ไม่ทราบครับเจ้านายสั่งมาอย่างนั้นน่ะห้ามคนนอกเข้าไปข้างในโรงครัว นายตำรวจหนุ่มพยักหน้าแล้วเลี่ยงเดินไปห้องน้ำเพื่อให้นายตำรวจชั้นประทวนผู้นั้นหายสงสัย ตั้งใจไว้ว่าพอออกจากห้องน้ำแล้วก็จะเลี่ยงไปด้านหลังเพื่อจะมีช่องทางได้เข้าไปใกล้ชิดการทำลายเฮโรอีนเหล่านั้นบ้างเขาอยากจะรู้ว่ายาเสพติดทั้งหมดถูกเผาไปจริงหรือไม่จริง เวลาเดียวกันหน้าเตาเผาขนาดใหญ่ ตำรวจผู้น้อยสองนายกำลังวางกล่องใส่เฮโรอีนลงนายตำรวจผู้ควบคุมเตรียมสั่งให้นำของเทลงไปในเตาใหญ่นั้น ประตูห้องครัวเปิดออกชายหนุ่มในเครื่องแบบพนักงานประจำห้องครัวของโรงพยาบาลคนแบกเข่งผักเข้ามา นายตำรวจยศพันตำรวจโทผู้ควบคุมการเผาหันมาเอ็ดตะโรอย่างฉุนเฉียวโถ่เว้ยเข้ามายุ่งอะไรกันในเนี่ยยังไม่ได้บอกเลยว่าพวกอ้วนกำลังทำอะไรกันเนี่ยเจ้าสามคนนั่นทำหน้าเลิ่กลั่กก้มลงวางเข่งผักลงและในทันทีทันใดนั่นเอง ไม้คมแฝกที่ซ่อนไว้อย่างดีในเข่งผักก็ถูกกระชากปลิวติดมือขึ้นมา นายตำรวจทั้งสามเลื่อนมือมาที่ซองปืนแต่ช้าไปเสียแล้วมือไม้ทั้งสามคนหวดเปรี้ยงด้วยไม้ว่องไวราวกับจักรพันเสียงไม้กระทบหัวของนายตำรวจทั้งสามและพลตำรวจอีกสองดังเป็นจังหวะ5 ครั้งแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็พลันกลับเงียบสงบ วายร้ายที่ปลอมแปลงร่างมาในคราบของคนงานในห้องครัวโกยผักในเข่งออกอย่างรวดเร็ว พวกมันอีกสองคนรีบเข้าไปที่กล่องกระดาษพางล้วงเอาถุงพลาสติกบรรจุผงมหาภัยออกมาอย่างรวดเร็ว1 2 3 5 และ 6 ถุงถูกโยนลงไปในเข่ง แล้วโกยผักขึ้นทับเหมือนเดิม เจ้าสองคนคุมหลังให้คนหน้าแบกขึ้นบ่าแล้วรีบเดินออกจากห้องครัวอย่างเร่งรีบ มันเป็นการปล้นที่อุกอาจที่สุดในประเทศไทย คนร้ายเข้าปล้นเอาของกลางคือเฮโรอีนจากมือของตำรวจบนสถานที่ราชการอันเป็นสมบัติของตำรวจเอง มันพากันลอยชายเดินออกไปอย่างลอยนวลในห้องติดกับคนครัวที่แท้จริงของโรงพยาบาลแห่งนี้ นอนดิ้นคลุกคลักเพราะถูกมัดมือมัดเท้างอก่องอขิงอยู่ มันพากันเปิดประตูหลังออกมาขณะเดียวกันสิงมือพิฆาตร้อยตำรวจโทจักรภพนคราภิบาลก็เดินสวนมาพอดี เจ้าคนแบกชะงักกึกหน้าถอดสีพอเห็นเครื่องแบบนายตำรวจแต่เจ้าคนคุมข้างหลังดูเหมือนจะสติดีกว่าเอ่ยด้วยเสียงเครียดเป็นเชิงดุ เร็วเข้าสิเว้ย บ้านนี้เจ้าหน้าที่ตลาดด่าตายหาแล้วส่งผักแค่นี้เป็นชั่วโมง จักรภพเกือบไม่เฉลียวใจถ้าพรวดพลาดเข้าไปพบนายตำรวจใหญ่น้อยกองสุมกันอยู่บนพื้นครัวด้วยอาการหมดสติ นายตำรวจหนุ่มจึงวิ่งโคลมคลามกลับออกมาตรงไปที่รถสปอร์ตของเขาที่จอดอยู่สอดสายสายตาหาเจ้าคนส่งผักสองคนเมื่อกี้ แต่ที่เห็นคือท้ายของรถตู้ทาสีเขียวคันหนึ่งกำลังแล่นออกจากประตูโรงพยาบาลไป เท้าไว้ทักความคิดเหยียบลงไปบนคันเร่งรถพุ่งปราดออกถนนใหญ่ตามไปทันที กลางถนนที่จอใจด้วยยวดยานอันวุ่นวายของกรุงเทพมหานคร รถสองคันวิ่งไล่กวดกันด้วยความเร็วเต็มที่ ไม่กี่วินาทีปอร์เช่สปอร์ตของนายร้อยตำรวจโทหนุ่มก็ตีไล่ขึ้นมาเกือบทันด้วยความเร็วที่เหนือกว่า แต่พอถึงทางแยกออกมาทางวงเวียนราชเทวีกระบะใหญ่คันหนึ่งก็เลี้ยวแยกจากเลนขวามือเข้ามาตัดหน้าจักรภพเบรกจนตัวโก่งชูกำปั้นหลา ขับรถภาษาตะบักตะบวยอะไรเว้ย เขาตะโกนออกไปอย่างหัวเสียเจ้าคนขับรถบรรทุกสะแยะยิ้มทางกระจกสองหลังแล้วขับแบบทองไม่รู้ร้อนต่อไป สายตาของจักรภพมองดูท้ายรถตู้ที่กำลังจะลับสายตาไปด้วยความเดือดดาลสุดขีด เขากดแตรติดๆกันหลายครั้ง เจ้าคนขับรถบรรทุกนายนั้นหันมาสะแยะเขี้ยวยิ้มและตะโกนอย่างยียวนขอโทษ คุณแม่ผู้หมวดป่วยหนักหรือไง เท่านั้นเองความอดทนของนายตำรวจหนุ่มก็สิ้นสุดลงเขาเลี้ยวรถปาดเข้าไปชิดขอบทางเท้าเปิดประตูรถออกแล้วรีบตรงไปหาโชเฟอร์ปากดีคนนั้นลงมาไอ้ปากหมา หรือนักเลงจริงก็ลงมา แทนที่หมอนั่นจะหวาดหวั่นกลับถลกแขนเสื้อเปิดประตูรถลงมารูปร่างหมอกำยำทะมึนราวกับยักษ์ปักหลั่นแถมหน้าตาบู้หู้ดูไม่ได้ จมูกหักและหูลีบหงิกงอราวกับกาหล่ำปลีบอกร่องรอยเคยผ่านการต่อสู้มาแล้วอย่างโชกโชนพอหมอเดินมาถึงก็ตะโกนเสียงลั่นถนนอาฮะ ตำรวจท้าราษฎรชก เอาสิวะยุคนี้ประชาธิปไตยแล้วเว้ยหมดสมัยทรราชกูขอจวกโปลิสให้ดิ้นขาตีสักหน่อยอะ ติดตารางช่างมันขอดังสักวัน กล่าวจบก็เหวี่ยงกำปั้นตูมเข้าไปที่ใบหน้าของตำรวจหนุ่มน้อย จักรภพเบี่ยงหน้าหลบมันถากวืดไปเขาขวิดศอกซ้ายเฉาะผลักเข้าไปที่เหนือคิ้วเลือดคนขับรถบรรทุกพุ่งกระฉูดออกมาร้อยตำรวจโทหนุ่มเตะขวาเข้าไปที่พับในสุดแรงเกิดเท่านั้นเองหมอนั่นก็ล้มโครมลงมือกลางตีนกลางยักแย่ยักยันอยู่กับพื้น เท้าขวาในรองเท้าบูทหุ้มข้อที่ขัดไว้เป็นมันปราบสะบัดไปสุดแรงที่ปลายคาง มันยกร่างของหมอนั่นลอยหงายผึ่งขึ้นไปนอนอ้าซ่าอยู่บนฟุตบาทมีเสียงดังครอกและก็เงียบสนิทไม่กระดุกกระดิก จักรภพก้มลงเก็บหมวกที่กระเด็นตกลงมาปัดฝุ่นแล้วเดินกลับมาที่รถหน้าตาเฉยตำรวจหัวปิงป่องเจ้าหน้าที่จราจรสองนายในเครื่องแบบขับมอเตอร์ไซค์ปราดเข้ามาเทียบพอมองเห็นจักรภพก็ทำหน้าเสียแต่อีกคนใจกล้ากว่ารีบเอ่ยขึ้นมาทันควัน เรื่องอะไรกันครับทำไมถึงชกต่อยกันขึ้น อัวบีบแตรขอทาง มันด่าแม่อัวแถมลงมาต่อยอัวก่อนซะอีก อัวก็เลยซัดมันเข้ามั่ง พลตำรวจทำหน้างงๆหมวดมีพยาน น่าหรือไปถามคนขับรถตามหลังมานั่นสิ แล้วกันเว้ยรถติดกันยืดยาวไปหมดเสียละอ้วไปละถ้าอยากเอาเรื่องไงก็ตามไปที่กองปราบเอ้านี่นามบัตรอ้ว เขายื่นนามบัตรให้แล้วกลับมาที่รถ พลตำรวจจราจรมองเห็นชื่อนามสกุลถนัดก็สะกิดกัน ไปเถอะวะวิทูลเจอตัวจริงเข้าแล้วไปรายงานสารวัตรดีกว่า สองตำรวจจราจรเลี้ยวรถพรืดออกไปโดยไม่สนใจกับนายตำรวจหนุ่ม จักรภพกลับขึ้นมาบนรถสบถสาบานแถมด่าให้กับจังหวะไม่ดีของเขาเอง ป่านนี้ไอ้โจร500ที่เข้าไปปล้นเฮโรอีนตำรวจไปถึงไหนต่อไหนแล้วก็ไม่รู้ เขาอยากจะติดต่อไปทางหน่วยเหนือเพื่อขอความช่วยเหลือให้ช่วยกันสกัดจับแต่คงจะเปล่าประโยชน์ สิงห์หนุ่มเลยเลี้ยวรถกลับมาทางสยามสแควร์แวะเข้าไปในร้านขายเสื้อผ้าสุภาพสตรีที่หรูหราและทันสมัยที่สุดในย่านนั้น คนขายของมองเห็นหน้าตาอันหล่อเหลาของนายร้อยตำรวจโทก็จำได้ รีบยิ้มให้อย่างคิดว่าสวยที่สุด จักรภพเดินเข้าไปใกล้หล่อนจับแขนบีบเบาๆอย่างเอ็นดูสวัสดีจ้าพิษเจ้านายเราอะฝ่ายนั้นก็ยิ้มหน้าตุ่ม อยู่ข้างในค่ะมีแขกอะ หมวดหายไปตั้งหลายวันเชียวนะคะ ติดราชการ เขาลดเสียงลงนิดหน่อย วันอาทิตย์นี้ว่างไหมไปยิงนกปากซ่อมกับผมเหอะ จริงเหรอคะ จริงสินะ นั่นคุณเล็กเขาออกมาโน่นไง สวัสดีจ้าเล็กกำลังมีแขกเหรอ สาวสวยผมดำสนิทร่างเล็กบางแต่อวบอิ่มไปทุกสัดส่วนเดินหน้างอออกมาจ้องที่มือของหมวดหนุ่มเขม็งนี่พิสมัย ถ้าไม่อยากถูกไล่ออกอ่ะทีหลังอย่าให้แขกผู้ชายจับมือถือแขนง่ายๆแบบนั้นสิเรา จักรภพยิ้มแห้งๆดึงมือมาขอโทษขอโทษมือมันไวไปหน่อยผมมีธุระจะพูดกับคุณหน่อยเล็กฝ่ายนั้นเดินสะบัดตะโพกนำเข้าไปในห้องทำงานส่วนตัวที่กลุด้วยผมไว้มิดชิด สาวพนักงานขายใจหายวูบเพราะเสียดายเกือบไปแล้วเชียวที่ผู้เทพบุตรคนนี้จะนัดหล่อนออกไปเที่ยว เพื่อนอีกคนของหล่อนก็เดินเร่เข้ามา ผู้หมวดเทวดานั้นถามอะไรเธอพิษก็ชวนฉันไปเที่ยวนะสิ เที่ยวที่ไหนล่ะ ไปอยุธยายิงนกปากซ่อม ฝ่ายนั้นทำปากจูอย่างตกใจนี่อย่าเชียวนะเมื่อก่อนหนหนึ่งแล้วอ่ะศรีสุรีพนักงานขายคนเก่าที่สวยจำได้มะ เดี๋ยวนี้ที่ไปอยู่บริษัทเกรกน่ะขานั่นแหละทำงานอยู่ที่เนี่ยพอคุณเล็กเผลอหมวดแกก็ชวนไปยิงนกปากซ่อมเหมือนกันแล้วไงอ่ะ แม่สีก็ต้องเข้าโรงซ่อมนะสิเดือนกว่าๆเท่านั้นน่ะต้องเข้าปารีหมวดแกรับรู้เสียเมื่อไหร่ว่าเด็กในท้องนั้นแกทำให้ยายสี อุยตายร้ายงั้นเชียวเหรอ ยิ่งกว่าแค่ที่เธอรู้เสียอีกนะจะบอกให้ผู้ชายคนนี้อันตรายยิ่งกว่าใครๆหลีกเจ็ดยอดละดีรูปหล่อพ่อรวยเข้าตำรา รักกับคุณเล็กตั้งนานนานก็ไม่เห็นจะมีวี่แววจะแต่งก็ว่าอีตาผู้หมวดคนเนี้ยแกมีคู่รักตั้งครึ่งกรุงเทพ สาว sales girl ยังทำตาปล่อยๆ เอ่ยอุบอิบ เป็นไงก็เป็นกันฮะนาหน้าตาอย่างเงี้ยฉันอยากจะเจอดูสักทีจะเท่าไหร่เชียว ผู้ถูกกล่าวขวัญถึงกำลังกอดสาวเจ้าของร้านตัวเป็นเกลียวอยู่ในห้อง ฝ่ายหญิงยื่นปากให้จูบแต่โดยดี แต่พอจักรภพพยายามจะถอดเสื้อหล่อนออก คุณเล็กหรือสุดจันยา ทายาทสาวแสนสวย ของเศรษฐีบริษัทเครื่องจักรกลหนักแห่งหนึ่งก็ขัดขืน นี่อย่าบ้านะจาก เดี๋ยวใครก็พูดพลาดเข้ามา ปล่อยก่อน เขาถอนหายใจอย่างทำเป็นเสียดาย เดินไปด้านที่เก้าอี้นวมตัวยาว ดึงดูออกมาจุดสูบพ่นควันเป็นวง ฝ่ายหญิงเดินมานั่งบนเท้าแขนแล้วจ้องหน้า มีเรื่องอะไรอีกละสิ ถึงมาหาที่นี่ ใช่ แล้วช่างออกแบบและกระเพศนายอ่อยของเราอ่ะ มาทำงานหรือเปล่า อีตากระเทยนั่นน่ะเหรอ อยู่ในห้องเขานะสิ มีอะไรหรือ อ๋อ มีแน่ ขอพบหน่อยได้ไหม ได้ไปเลยสิอีกห้องหนึ่งนะ แต่เนี่ยเล็กขอร้องหน่อยได้ไหมอ่ะ อย่าวิถานไปจูบกับหมอนั่นเข้าล่ะ เลิกคบกันเชียว เฮ้ย เป็นบ้าไปได้ ใครจะจูบเข้าไปลง เดี๋ยวพบกันใหม่ สวัสดีนะจ๊ะ เขาจูบหล่อนอีกที แถมขยี้มือแรงๆที่หน้าอกกลมคัดเคร่งจนเสื้อยับ ฝ่ายหญิงตีมือเขาเบาๆอย่างขวยเขินมากกว่าโมโห จักรภพโผล่เข้าไปในห้องดีไซเนอร์ ซึ่งแม่อ๋อยหรือกระเทยหนุ่มที่สดสวยเหมือนผู้หญิงกำลังวัดผ้าอย่างทะมัดทะแมง พร้อมกับกระดาษแผ่นสไลด์รูและไม้บรรทัด พอเหลียวเห็นนายตำรวจรูปหล่อนายนั้น ก็วิดไว้กระตู้ขึ้นมาทันที ว้ายหมวดคะลมอะไรหอบมาถึงที่นี่คะ คุณเล็กตอบว่าเอาหรือยังไง อ๋อยไม่เห็นโผล่เข้ามาเป็นสัปดาห์เชียว จักรภพสะกดความคลื่นไส้ไว้ เขาค่อยๆปลดมือแม่ยอดกระเทยออกจากมือของเขา ฝ่ายนั้นก็ทำตาชะมดชะม้อย เพราะชอบใจนายตำรวจหนุ่มมานานเต็มทน คิดถึงอ๋อย แต่วันนี้รีบนะ แต่อยากจะถามอะไรสักหน่อยนึง เมื่อคืนสองคืนนี้อ๋อยออกไปแถวพัดพงหรือเปล่า บุรุษลักกระเพศเงยหน้ามองตาพร้อมกระพริบขนตาอันงอนช้อยไปมา นี่คงไม่กล่าวหาว่าอ๋อยไปหากินนะ เปล่านะ บอกกันว่าเราไปแถวนั้นหรือเปล่า ไปค่ะ ก็เคยไปนั่งฟังเพลงทุกวีคเอนด์น่ะ มีอะไรเหรอคะ แวะบาร์ไอดิโน่ใช่ไหม ค่ะ แล้วมันอยู่หรือเปล่าอ่ะ แล้วมันคุยว่าจะไปไหนไหม2-3 วันเนี้ย อยู่ค่ะ แต่เรื่องไปเที่ยวอ่ะ เห็นมันว่าจะพาไปเที่ยวโน่นค่ะ จะพังงาหรือมันก็เกาะสมุยนู่นน่ะ มันยังชวนอ๋อยไปเลยอ่ะเสียดายจังทิ้งงานไม่ได้ เท่านั้นล่ะ ขอบใจนะ เดี๋ยวก่อน หมวดขา อย่าเพิ่งไปสิคะสัญญากับอ๋อยได้ไหมอะว่าจะให้อ๋อยไปเยี่ยมที่บ้านน่ะ นายตำรวจหนุ่มยิ้มแห้งๆ ไม่เอานะ เดี๋ยวฟ้าผ่า โธ่หมวดไม่รู้อะไรอ่ะฝีมืออ่อยนะรับรองเจ้าค่ะลืมอ่อยไม่ลงตลอดชีวิต ร้อยตำรวจโทหนุ่มรีบขอตัวออกมาเพราะแน่ใจได้เลยว่าแต่ขืนช้าแม่สาวน้อยร้อยไม่ช่างคนนี้ต้องจู่โจมเขาแน่พอเดินออกมาสุจัญญาขอร้องให้อยู่กินข้าวกลางวันด้วยแต่เขาอ้างว่าติดธุระ ต้องติดตามผู้บัญชาการไปทำเนียบ โกหกหน้าตายพลางขับรถออกโดยมีสาวสวยขว้างค้อนงามๆไล่หลังปอเช่มา นักล่า กะโหลกดำ